สวัสดีครับ ที่นี่ MG2W and SELL2HAND and No System How to make Wing Chair เก้าอี้มีปีกครับผม เชิญชมเลยครับ กดตรงนี้นะครับ ตกแต่งบ้าน โชว์ ก่อนอื่นมาหาที่ซื้อ ปีกก่อนครับ แล้วกดที่ร้านค้าเฟอร์นิเจอร์ กดที่ของตกแต่ง กดที่ของจุกจิก แล้วก็หาจะได้เจอจะเจอวิ่งอยู่นี่ครับ วิ่งวิ่งวิ่ง เคลียร์เคลียร์ ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวเปลืองตังค์ จากนั้นมาทำปีกรถเก้าอี้ปีกดีกว่าครับ ก่อนอื่น ต้องอาศัยบั๊กครับตัวนี้ ไม่ทำบั๊กทำไม่ได้ ใช่แล้วครับ สวยโว้ย โอ้ยโอ้ยกำแพงเอาขาวหน่อย ได้ดูง่ายๆ เรื่องกำแพงนี้เอาเข้าใกล้ๆเก้าอี้ที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ จะใกล้มากกันนั้นแล้วแต่ชอบครับผม จากนั้น คลิกตรงนี้ครับผม คลิก คลิกเซฟ เซฟ ช่องไหนก็ได้ตามชอบครับ ผมช่องแรก บันทึก กดออกมา exit ทำเหมือนเดิม กล่องตกแต่งคลิก ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคลิกเยี่ยมชม ตรงนี้ครับ กดเยี่ยมชมบ้านที่เซฟเอาไว้นะครับผม คลิก Exit กดออกครับ กดออก จากนั้น Move Wing to Chair เปิดโอเค คลิก out cancel wall เลิกกำแพงทิ้ง ไม่งั้นกำแพงจะค้างนะครับ ไม่สวย แนะนำให้เซตสำรองไว้อีกจุดนะครับ เผื่อกำแพงมันไม่ยอมออกหายไป แล้วก็คลิกปิดการตกแต่ง โชว์ <laughs> ครับ ได้เก้าอี้ปีกแล้วครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ bye bye goodbye good year good night.